ได้เวลาผจญภัยแล้ว ตัดหัวมันบูชาแด่เทพเจ้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหลี หลี วิญญาณ ความรัก และความผูกพัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง กด Subscribe และแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ การละครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้ ราชาน้ำแข็งขี้หงี เอ้ย ขี้เหงา พยายามจะทำสิ่งที่ตนเองจะทำอยู่ในทุกๆวัน นั่นก็คือ ลักพาตัวเจ้าหญิงในดินแดนต่างๆ ไปทำเมีย มาสิเจ้าหญิง ฉันจะทำให้เธอกลายเป็นเจ้าสาวของฉัน ฮิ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  ราชาน้ำแข็งกล่าวกับบับเบิลกัม เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรแคนดี้ เมื่อมีตัวร้ายก็ย่อมต้องมีพระเอก ฟิน เด็กหนุ่มนักผจญภัยได้โผล่ออกมาพร้อมกับดาบในมือ เขาขี่เจคหมาพูดได้สีเหลือง ที่มีความสามารถพิเศษที่จะยืดตัวหรือหดตัวเปลี่ยนรูปร่างตัวเองได้อย่างอิสระออกมาด้วย ว้า ฉับ เสียงคำรามและเสียงคมดาบของฟิน ตัดลงไปที่ศีรษะของราชาน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว ศีรษะหลุดออกจากบ่าในทันที โอ้ฟินเจค นี่พวกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย เจ้าหญิงบับเบิลกัมร้องเสียงหลงด้วยความตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันจะไม่ยอมปล่อยความชั่วร้ายลอยนวล ฟินกล่าว พร้อมกับใช้ดาบแทงลงไปที่ศีรษะของราชาน้ำแข็งที่ตัวเองตัดเมื่อสักครู่นี้ และชูขึ้นมา เลือดจะหลั่งไหลลงจากสวรรค์ เหล่านางฟ้าจะแซ่สองสรรเสริญให้แก่คมดาบ พระเจ้าจะปรบมือให้กับเสียงกรีดร้องของเหล่าผู้ถูกสังเวย ฟินกล่าวด้วยน้ำเสียงเข้มขรึม พร้อมกับหันหน้าไปมองตาของเจ้าหญิงบับเบิลกัมและพูดว่า มากับฉันสิเจ้าหญิง มาพร้อมกับเหล่าผึ้งและผีเสื้อแสนสวย ฟินเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นน้ำเสียงนุ่มนวลแทน เขาพูดพร้อมกับชูศีรษะของราชาน้ำแข็งขึ้น ในขณะนั้นเองเลือดเริ่มไหลลงมาตามดาบของเขา มองตาฉันสิ ฉันเป็นผู้พิพากษาและเป็นเพชฌฆาตในคนเดียวกัน ฟินกล่าวพร้อมกับจ้องตากับเจ้าหญิงบับเบิลกัม ในขณะที่ศีรษะของราชาน้ำแข็งกำลังไหลลงมากับดาบ ลงมาที่มือของเขาเพราะเลือดที่ชโลม ไอ้แก่บ้ากามตายแล้ว ดินแดนกลับมาสงบสุขอีกครั้ง และเรื่องราวการผจญภัยของ Adventure Time นี้ก็ได้จบลง